สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ตอนนี้อ้อมอยู่ที่ นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เอ๊ะ หรือที่ไหนดี โอเค ตอนนี้อ้อมยังอยู่ที่เกาหลีค่ะ แต่ว่าอยู่ที่เอเวอร์แลนด์นะคะ เห็นไหมช่วงนี้นะคะเอเวอร์แลนด์เป็นช่วงเทศกาลดอกทิวลิปจ้านะคะ เขาถ่ายรูปคู่กัน น่ารักใช่ไหมล่ะ สวีทสุดฤทธิ์
来到了
เห็นไหมว่า
公园，
ดอกทิวลิปสวยมากเลยค่ะ
在嘉年华广场上，精灵和城中朋友们一起展开的拇指姑娘梦幻旅行，将在嘉年华广场上进行。
ดอกทิวลิปมีสีม่วงด้วยค่ะ ลองดูสิคะ สวยงามนะจ๊ะ